M-Flow เป็นเหตุ กรมทางหลวงยินดีคืนเงินทุกราย เยียวยาค่าปรับโหด จากกรณีที่เกิดเป็นประเด็นดราม่าเลยนะครับ หลังจากที่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเนี่ยได้เปิดให้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้นนะฮะหรือว่า M-Flow เนี่ยตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วปรากฏว่ามีผู้ใช้ทางเนี่ยเข้าไปใช้บริการนะครับแต่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก แล้วจ่ายเงินช้ากว่ากำหนดนะฮะแล้วก็ถูกปรับกว่า 10 เท่าเลยนะครับผมซึ่งก็มีทั้งประชาชนดารานักร้องนักแสดงเนี่ยก็พากันออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลย เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดครับ รายงานข่าวจากกรมทางหลวงนะครับ ชี้แจงว่ากรมทางหลวงเนี่ยได้ทราบถึงประเด็นปัญหาการใช้บริการระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางระบบอัตโนมัติ แบบไม่มีไม้กั้นหรือ M-Flow นะฮะของทั้งผู้ที่เป็นสมาชิกและยังไม่เป็นสมาชิก M-Flow แล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูล ทั้งผู้ที่สามารถใช้งานได้ตามปกติ และผู้ที่ไม่สามารถชำระเงินในเวลากำหนด จนส่งผลให้ต้องเสียค่าปรับแล้วนะครับ เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกรายการเสร็จสิ้นจะมีการพิจารณาช่วยเหลือเป็นรายกรณีไป ด้านนายธนศักดิ์วงศ์ธนากิจเจริญนะครับ ผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวงนะครับ เปิดเผยว่าได้รับทราบปัญหาเรื่องที่เกิดแล้ว ขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมรายละเอียดของปัญหา เพื่อหาแนวทางในการเยียวยาให้กับผู้ใช้ทาง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก็คือ กลุ่มที่ใช้ทางที่จ่ายค่าปรับไปแล้ว และผู้ใช้ทางที่ยังไม่ได้จ่ายค่าปรับ แต่ว่าจะเยียวยาในลักษณะการคืนเงินหรือไม่อย่างไรนะครับ ในอัตราเท่าไหร่นั้น ต้องขอหารือในรายละเอียดก่อน แต่ยืนยันว่าจะเยียวยาผู้ใช้ทางแน่นอน รวมทั้งอยู่ระหว่างการทบทวนและพิจารณาเรื่องระยะเวลาของการบังคับใช้เรื่องค่าปรับด้วย นายธนศักดิ์นะครับกล่าวย้ำว่าส่วนกรณีระบบชำระเงินล่มเนี่ยระหว่างวันที่ 21-22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยมีผู้ใช้ทางที่ได้รับผลกระทบราว 2-3,000 คันครับ อยู่ระหว่างตรวจสอบรายละเอียดของปัญหา หากพบว่าระบบมีการจัดเก็บค่าผ่านทางซ้ำยืนยันว่าจะต้องมีการคืนเงินให้แก่ผู้ใช้ทางแน่นอน และขณะนี้อยู่ระหว่างประสานงานกับธนาคารกรุงไทยเพื่อแก้ไขระบบการชำระเงินต่อไปครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเดือนตุลาคม 2564 กรมทางหลวงได้มีการเปิดระบบให้ประชาชนได้ทดลองใช้ ก่อนจะมาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งวัตถุประสงค์ของการนำระบบดังกล่าวมาใช้เนี่ยก็เพื่อลดการจราจรที่ติดขัดบริเวณหน้าด่าน และให้ผู้ใช้บริการชำระเงินได้สะดวกมากขึ้น จากเดิมที่ต้องชะลอเพื่อชำระเงินทันทีที่หน้าด่าน โดยผู้ใช้ทางที่ต้องการใช้ระบบ M-Flow และต้องการชำระเงินได้สะดวกมากขึ้น ต้องลงทะเบียนไปก่อนใช้งาน และต้องไม่ลืมชำระเงินภายใน 2 วันครับ เพื่อไม่ให้เกิดการคิดค่าปรับเกิดขึ้นอีกด้วย ส่วนผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของกรมทางหลวง เพื่อชำระเงินได้เลย โดยหลังจากใช้ M-Flow เนี่ยระบบจะใช้เวลาในการบันทึกและส่งข้อมูลการชำระเงินให้กับผู้ใช้ในครึ่งชั่วโมง อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากนี้จะเพิ่มการประชาสัมพันธ์การใช้ M-Flow ให้มากขึ้นอีก อาทิ การแจกใบปลิว การเปิดให้บริการลงทะเบียน บริเวณด่านเก็บเงิน การจัดทำ QR Code เพื่อให้ง่ายต่อการชำระเงิน และสามารถชำระค่าผ่านทางได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเป็นต้นครับ ซึ่งการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ หรือช่องทางการชำระเงินต่างๆ เหล่านี้ ก็เพื่อให้เกิดผลกระทบกับผู้ใช้ทางให้น้อยที่สุดต่อไปครับผม